สวัสดีครับ วันนี้ร้านโฟล์คมิวสิกนะครับก็มีกีตาร์มาแนะนำเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Morris ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับ โรงงาน iida นะครับ ยุค เจ็ดสิบ ก็สภาพสวยงามมากนะครับ รอยจากการใช้งานน้อยนะครับ ก็เป็นลามิเนตนะครับ ทั้งตัวนะครับ ไม้หน้าก็เป็น spruce นะครับ back side ก็เป็น mahogany นะครับ ก็สวยงามนะครับ รอยหนักไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้เสียงดีมากครับตัวนี้ก็ลงสายเบอร์สิบสองนะครับ Olympia เบอร์สิบสอง เพราะว่าเบอร์สิบเอ็ดตอนนี้หมดนะครับ แล้วก็ที่บริษัทก็หมดนะครับ หมดมาอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ สั่งไปเข้าไม่ได้ ก็ต้องรอหลังปีใหม่นะครับ Olympia เบอร์สิบเอ็ดถึงจะเข้ามาครับ ตอนนี้ก็ถ้ามาเปลี่ยนสายที่ร้านกันก็มีแต่เบอร์สิบสองอย่างเดียวนะฮะ ก็มีสองรุ่นนะครับ เคลือบแล้วก็ไม่เคลือบ สวยครับตัวนี้นะครับ อ่าครับ บิดก็เป็นบิดเดิมนะฮะ เฟดก็แต่งใหม่เรียบร้อยนะครับ โลโก้ก็ชัดเจนนะครับ ทั้งอ่าตรงหัวแล้วก็ใน sound hole ครับลูกบิดนะครับ ลูกบิดเดิมนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยครับ คอนี่รอยแทบไม่มีนะครับ จอยแน่นครับ สวยงามนะครับ ครับตัวนี้ก็ห้าพันห้าร้อยรวมส่งนะครับครับตัวนี้ก็กระเป๋าไม่มีนะครับ กระเป๋าหมดนะครับตัวนี้ก็ทัชชิ่งอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับเสียงดีครับ ก็เดี๋ยวฟังชัดเจนสายหกนะครับ สายห้าสายสี่ สายสาม สายสอง สายหนึ่ง ครับ sustaining หนานะครับเบส ก็มาเต็มนะครับ เสียงดีครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวฟังเสียงเกาสักสักนิดนะ ครับ เสียงดีมากครับตัวนี้ <coughs> เสียงดีมากเลยครับตัวนี้ครับ ก็มาลองเสียงได้ครับร้านโฟร์คมิวสิค สัตหีบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ